ฮัลโหล การประปาแม่นบ่จ้ะ อันสิโทรมาเรียนสอบถามไหมจ้ะ อันช่วงนี้มีบริการน้ำร้อนพิเศษบ่จ้ะ อ๋อ อ๋อคือดีคือใจดีเลยจ้ะ อืม อันขอยกเลิกได้บ่คะ บ่ได้อีกต่างหาก คือว่าซั่นจ้ะ มันเป็นแพ็กเกจเสริม อ๋อ <laughs> อันงั้นหนูขอเลื่อนไปใช้ช่วงหน้าหนาวได้บ่จ้า บ่ได้อีก อืม เฮ็ดจั่งใดจ๊ะ เมืองไทยบ่มีหน้าหนาว มาหลายปีแล้ว อ๋อ เออแม่นเนาะ เมืองไทยบ่มีหน้าหนาวหลายปีแล้ว อ๋อ แม่นจ้ะ อันคือมันเป็นจั่งซี้แหมจ้ะ ปัญหามันก็คือว่า เวลาหนูเปิดน้ำหนูสิอาบน้ำ หนูสิเข้าห้องน้ำหรือหนูสิล้างดาก <laughs> อ้าย หนูฉีดก้นหนูล้างน้ำเปิดน้ำขึ้นมาแหมอารมณ์มันก็สิประมาณอื้ออ้ออ้อยอื้ออ้อย ประมาณจินตนาการออกบ่จ๊ะ อืมจ้ะ อารมณ์ประมาณว่าต้มน้ำพร้อมลวกไก่พร้อมขูดหนังหมูนี่ล่ะจ้ะ อืม แพ็กเกจนี่ต้มไก่ก็ได้ลวกไข่ก็ดี อ๋อ อุณหภูมิพอใช้ได้ อืม มันเป็นจั่งซั้นบ่จ๊ะ เป็นการ ประหยัดแก๊ส เป็นการช่วยเหลือประชาชน อ๋อ มันเป็นจั่งซี้บ่คะ โอ้ ช่วยประชาชนประหยัดพลังงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย อืม เป็นนโยบายที่ดี อ๋อ ประชาชนต้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ อ๋อ ต้องขอบคุณพระอาทิตย์นำ อ๋อจ้ะ ซั้นหนูก็สิใช้มันต่อไป ขอบคุณค่ะที่ให้บริการ ส่ำนี้ล่ะค่ะ สิไปใช้น้ำร้อนต่อ ขอบคุณค่ะ จ้ะ ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับแพ็กเกจนี้นะจ๊ะ จ้ะ ซั้นอาบน้ำต่อเฮ้ย จะมาร้อนเนี่ยบ่ อืม เอออืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย